พ้อกันว่านี่ยังบ่จักกัน
แม่นทางลูกพ่อพอแล้วเนาะแต่ว่าเฮาก็แบบเฮาบ่ฮู้กันเด้ ถามพ่อเพิ่นอยู่แต่ว่าบ่ฮู้กันก็เลยแบบมันก็ยังยากแหน่หน่อยหนึงเนาะ
ครับบ่เป็นหยังคำว่า เออ
กราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน
ครับโอ้ แหม บอกสิกลับบ่
ว่าสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้า
ครับบ่กลับแล้วก็ลูกสิโทรบอกลาว
เอาไป 500จะข้าวเอาไปกินได้หรอกไปเอา
สู่ทาง ช่องสาวแก้วบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ยังให้เราเนาะ
โทรบอกลาวเนาะ
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวแก้วก็
เอาว่าสิ
บ่โทรบอกลาวเราบอกได้
อยู่ที่ เซโนพี่น้องเนาะอยู่ที่
เรา ว่าพอสิเข้าไปนั่นโทรบอกลาว
บ้านพักพี่น้องเอ้ย
เราสินึ่งข้าวนึ่งหยัง
มื้อนี้ก็สาวแก้วก็มา เนื่องจากว่าเมื่อวานนี่ FC เพิ่นมาจากฝั่งไทยพี่น้องเนาะมาเที่ยว โอ้แต่ว่า <laughs> มากับ บรรยากาศก็คือว่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ฝนตกเบิดมื้อตั้งแต่เช้าตั้งแต่เมื่อคืนนี่ฝนตกเนาะตอนนี้สาวแก้วก็ ขับรถมาฮอดบ่อนที่พักเพิ่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาถามเรื่องราวเพิ่นก่อนเป็นจังไดเนาะนอนเมื่อคืนนี่นอนอยู่บ้านพักนี่
โดยสบายเรื่อย โดยอัน
ก็ รับฝันดีอยู่บ่เนาะ
พ่อเพิ่นว่าสิเข้าไปหาอยู่
ขึ้นฮอดอยู่ซั่น
โดย โอเคพี่น้องเนาะแล้วสั้นสาวแก้วก็สิพาพี่พาน้องเข้าไป
เพิ่นว่าคิดฮอดอยู่เพิ่นว่า
นอนบ่หลับมันขึ้นขึ้น
ทักทายสบายดี
นอนบ่หลับ
ฮอดครับ
ทำ
คิดฮอดบ่คืนเพิ่นน่ะ
ข่าวๆทาง FC เพิ่นก่อนเนาะ
ปากหวานดีเนาะเอ้ยเนาะ
โดยไปเบิ่งไปชมพร้อมกันเลย สบายดีเด้อทางพ่อเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี
โดย เป็นจังใดเด้นอนเมื่อคืนนี่
โอ้ดีครับว่ะ
ดีบ่
ดีครับเจ้าครับ
เนี่ย ง่ายง่ายบ่นอนบ่ตื่นบ่นอนหลับอยู่บ่
ครับฝันดีสำเร็จ
ฝันดี
ฝันดีสำเร็จ้
โอ
โอ้มันนี่ นุ่มดีแล้วที่นอนมันนุ่มดีแล้วฝันดีนอนได้สบายสบายเลย บอกกันไม่นานก็ ผมก็เคยนอน รีสอร์ทรีหยังอยู่ประจำอยู่ดอกบ่
โดยโดยโดย
เป็นหยัง
เออ
ไปตั้งทิ้งตั้งหยังไปดูงานไปหยังที่ก็ไปนอนจังซี่ล่ะ
โดย โอ้
โดย
บ่ว่าเพิ่งได้นอนเด้จังซี่แต่ว่าไปนอนมันรีสอร์ทมันตามบ้านไผบ้านมันหลังไผหลังมันนะ
แบบ โดย
โดยโดยโดยแม่
แบบพ่อเคยไปเที่ยวเรื่อยๆเนาะ
แต่ว่านอนจังซี่ก็เคยนอนอยู่ ครับ
อ๋อพ่อเพิ่นเคยไปเรื่อยๆลุงใหญ่
ไปเพราะว่า ผมไปดูงานไปออกงานหลายหม่องหลายจุดด้วยกัน
โดย
ทำงานด้านนี้มันเป็นสื่อมวลชนนะ
อืม
โดย
ดู
เอ่อ
เฮาก็ยังบ่ได้ฮู้ชื่อพ่อได้นี่
บ่
สื่อที่จัดรายการหรือสื่อจริง
เอาชื่อจริงเอาชื่อใดก็ได้เอาที่สบายใจ
เอาบ่เอาชื่อจัดรายการดีกว่า
เอาชื่อจัด
ฮะ
ชื่อจัดรายการบ่
รายการเด้อเนาะ
สื่อจัดรายการเนี่ยคนหูจักทั่วประเทศ
แม่น
แม่นเอาชื่อจัดรายการดีกว่า
คือว่า
เอาทิดเปพญาย่อย
โดย
ทิศ
พยงพญาอยู่นี่หมด
ทิศ ทิศเปบ่
เอาทิดเปครับเอาทิดเปพญา
อ่าวทิศเปโอ
เอาทิด้เป
ย่อย
พญายุย
เนี่ยไปถามใกล้ก็หูจักจังหวัด้มหาสารคาม
โอ
โอ
จังหวัด้ใกล้เคียงฮู้จักหมด
ยพี่น้อง
เพิ่นมาจากจังหวัดสารคาม
ครับมาจากจังหวัด
เอาทิศ
โดย
มหาสารคาม
เปพญาย่อยพี่น้อง
ครับ
เกี่ยวกับพญาย่อยเขา
แม่น
เอาทิเป
ต้องศึกษาจากเพิ่น
ครับเอาทิเปพญาใหญ่พญาพยงอยู่นี่คำก่อนก็ยังเว้าคำก่อนสู่เพิ่นฟังเพิ่นยังหัวอยู่
แม่น
โอ้ยพี่น้องมาพ่ออันต้นสำรับแล้วบัด
โอ้
ต้นตำรับเลย
ต้นฉบับใหญ่เลยนี่นะ
ผม
ถ้า
คือผมอภิปรายไปอภิปรายทุกหม่องนี่นักศึกษานำลงของเรียน ประเภทนี้เหตุ12ข้อง14อยู่นี่หมด
โอ
โอ้
ยพี่น้อง
ป้ระวัติยังอยู่นี่หมดทุกอย่าง
โดยโดยโดย
โอ
บ่ซั่นสิว่าเว้าโพสองบ้านยันแต่เพิ่นมาซิ่งเอาเนี่ยเขายังว่าอยู่
้ เอ
เออ
สอง้
ย
สมว่าเพิ่นแบบเป็นคนพญาแล้วเว้านำอีกอะแบบว่าเฮาก็รู้สึกเนาะเว้านัวหัวม่วน
บ่อันหนึ่งมาเฮาก็ฮู้ว่าอันเพิ่นก็กล้าผจญภัยมานะพี่น้อง
ผจญหมดลูกทุกรูปแบบแล้วหมดทุกแนว
แม่น คนเดียว
คนเดียวเลยพี่น้อง
คนเดียว
แม่น
โอ้ย
แล้วก็ สู้ได้หมดทุกรูปแบบ
โอ
เฮาก็อยากถามอีกหน่อยหนึงสาวแก้วว่า
้
ถามมาเลย
อันแบบว่าพ่อมานี่ก็ ทั้ง FC ทั้งนี้ก็ต้อนรับพ่อดีอยู่บ่
ดีมากดีมากดีมากผมย่อม้จิตใจของเราเลยว่า
โอ
โอ้
รถนี่ว่ามอไซค์ซ้ำมันเป็นรถยนต์ซ้ำ
โด
ไปลั่นตันลั่นตันลั่นตันนำกัน ผมก็จนข้อหักข้อแย่นล่ะ
โอ้
เอ
ของทางเฮามันบ่มี
ตกหลุมแต่ละเที่ยนี่
เฮาบ่มีรถพี่
รถยนต์เนาะ
ก็บ่
น้องเนาะ
บ่มีรถใหญ่พี่น้องเอ้ย
ว่าดอกนี่บ่ได้ว่าเว้าเรื่องความเป็นจริงนะ
แม
เว้า
่น
โดย
เรื่องความเป็นจริงเขาก็บ่ได้ว่าดูถูกจังซั่นจังซี่เด้
โดยโดย
เดี๋ยว
โดย
โดยโดย
นี้ความหมายแต่ว่านั่งมอเตอร์ไซค์คือบรรยากาศคือสดชื่นสุดๆ
โดยโดย
โดยโดยเอาพี่น้องกันดู
กระแทก
แม่น
แต่ละเที่ยนี่มื้อคืนแฮงคักบ่เห็นหุง
โดย
ถ้าเพราะถ้าสมมุติลูกอยากไปดินน้ำพ่อนี่
ได้เลยครับ
จังหวัดใด
อยู่จังหวัดมหาสารคาม
สารคามใดอำเภอหยังวะนี่
อำเภอเมืองครับ
โอ้อำเภอเมืองเลยหา
อำเภอเมือง โอ
ติดกับในตักติด้ในจังหวัดเลยล่ะ
ง่าย ง่ายดี
โอ้
ง่ายดี
ไปจังหวัดสารคามอำเภอเมืองเลย
ทางนี่จังซี่เลยทางฮอดบันไดกัก้
โอ
บ่มีทางสิคุกคัก
โดยจื้อเด้อ
ง่าย
คักน่ะ
ลุงใหญ่
แม่นแม่นแม่น
บัด
เราบ่ยาก
มีโอกาสไปดินน้ำพ่อเพิ่น
ถ้ามีโอกาสเด้อ ไปฟังนี่แล้วผมแล่นมาหาบ่ก็ได้
โอ้
โอ
ย้นะ
เพราะว่ารถผมมันบ่อึดบ่อยาก
จ้าจ้า
เพราะว่าถ้าเฮาไปทั้งเพิ่นนี่เฮาสิสะดวกสบายอยู่แต่เพิ่นมาหาเฮาลำบากอยู่เนาะ
โดย แม่น
มัน
สิค่อนข้างลำบาก
มื้อ
นี่ล่ะ
มื้อวานนี่ลุงใหญ่ไปรับเอาเพิ่นแล้วขี่รถมอเตอร์ไซค์มา
แม่น
บ่มันบ่ลำบากมันลำบากแต่บอกกันบ่ถูก
พากันตามดังกันเนาะ
โดย
แม่น
บอกกันบ่ถูกจุด
โดยโดย โดย
แบบเพิ่นโทรหาสาวแก้วนี่สาวแก้วก็เข้าใจว่าเพิ่นอยู่ปกสลาวเนาะ
โอ้
บัดอันทางพ่อเพิ่นนี่เข้าใจว่าเฮานี่สิไปหาเพิ่นอยู่ปกสไทยมุกดาหาร
ย อยู่ มุกดาหาร
โอ
แม่น้ ก็คนบ่เข้าใจกันลุงใหญ่
เออก็
ผมนั่งอยู่จังซี่เนาะ
โดย
สามล้อสิเข้ามาเลยพวกรถทัวร์ก็สิเข้ามาถามเลย
โดย
เอาป๋าสิไปไสคือดังดุลแท้ เมียอยู่ประเทศลาวซั่นน่ะถ้าเมียมาลัด ตัวไปแล้วดิ
บอกแบบนี้เลย
เว้าแบบนี้เลยนี่เว้าเรื่องจริงดินี่
โดยโดยโดย
บาดนี้
แม่น
มาด่าน อัน สิไปหาผู้ใดชื่อว่าจั่งใด บ่ฮู้จักชื่อเพิ่นดอกแต่ฮู้จักคนอยู่ซั่นดอกตั้งแต่บ่เคยเห็นนั่นเทื่อเด้
เออ โดยโดยโดย่แม่น
แม น
เอาคือบ่ฮู้จักชื่อเป็นพี่น้องกันจั่งใดพี่น้องกันก็เฮ็ดแล้วบ่ฮู้จักชื่อซั่นดอก
พี่น้องเนาะ เฮาก็บ่เคยเห็นเพิ่น โดย อ่า
เพราะว่า
ก็บ่ฮู้จักชื่ออีหลีล่ะ
แม่นอีกอย่างทั้งพ่อมันก็โทรมาสาวแก้วนี่ก็
บ่ได้ใช้เฟซ
บ่ได้ใช้เฟซใช้เบอร์เนาะพ่อเนาะ
บ่ได้ใส่เฟซ ใส่เบอร์ใส่เบอร์
ใช้เบอร์บ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันพี่น้องเลยบ่จักกันเนาะ
แม่น แม่น
ทางเฮาก็ขอโทษพ่อเนาะที่เฮ็ดให้พ่อ
ครับ
โดย
ลำบากเนาะพ่อเนาะ
ลำบากอยู่
โดยขอโทษขออภัย
ยอมรับ
เพราะว่าทางเฮาก็ต้อนรับได้ซ้ำนี้เพราะว่าเฮาก็
แม่น
ดีมากดีมากแล้วดีมาก
บ่มีรถเนาะ
แม่นแม่น
โดย
ยังนอนมือไกลหน้าผาคิดโอ้มันคือดีจังเลยสินี่ รถมอไซค์แล่นขับที่มัน
<laughs>
ก็ใครอยู่กันพอคิดว่าดีเนาะเฮาญาติ
แล่นกัน มัน
โดยแม่นเฮาย้านต้อนรับเพิ่นบ่ดีอยู่เนาะ
โอ้ยพ่อเพิ่นนอนดีอยู่บ่วะแม่น
บ่ใกล้ๆไปแต่ละหม่องนี่นะ
สาวแก้วเนาะ โดยแม่นพ่อ
มื้อวานนี่จนโอ้ยให้กลับคืนสลาซะเนาะ มันเกินพิกัดแล้วซะเนาะ
<laughs>
ถามยามใดมีแต่นานฮอดบ่
ข่าวสารนั่นเดี๋ยวมันทันเคยมีพ่อพอนะเฮ้อซะดอกกลับซะซะดอก
แม่น แม่น แม่นเนาะอันเฮาก็จะให้พ่อแบบว่าอันเว้าไว้ว่าถ้ามี
โดย แม่น
FC ทางนั้นอยากมาเที่ยวอีกอะขอให้ชวนเนาะ
ได้เดี๋ยวมาเที่ยวหน้านี่เดี๋ยวสิบอกให้ฟังเด้อ
โดยโดยโดย
หมอเจ้าสิหาเงินมาให้หมอเจ้านำ
โดยสาธุเนาะสาว
โดย
เพร
แก้วเนาะ
สาธุเนาะ
าะว่ามีคนรวยสิมานำบ่มัน
โดย
แม่น
เว้าเล่นเว้าอีหลีเด้
โดยโดย
โดยแบบว่าเพิ่นสิมาทำบุญเนาะพ่อเนาะ
พี่น้องอัน
ครับเพิ่นมาทำบุญเพิ่นสิมา
โดย
พอข้อยสิบอกให้ช่วยเหลือหมอเจ้านำพุ่นน่ะ
โดยโดยโดย
โดยโดยโดย
เพิ่นเป็นผู้นำเที่ยวจังซั่นจังซี่แล้ว
โดยพี่น้องอัน
คือว่าเพิ่นนี่ให้มาเป็นลูกน้องพ่อก็ได้ว่าง่ายๆซะ
โดยโดยโดย
พอสั่งหยังก็ได้อยู่
โดย
เพราะว่าเป็นผู้คุมบักเหียนอยู่ว่าเถาะ
โดย
อืม
เพิ่นขอมานำดิเอาป๋าไปนำมันเปียงว่าซั่นน่ะบ่สิไปผจญภัยคนเดียวมันจะมายุ่งนำถ้ามันลำบากมันจะมาลำบากนำข่อย
<laughs> มาจนภัยดีเนาะ
เออ
แต่ว่าพ่อมานี่จุดประสงค์หยังก็
ก็ จุดประสงค์มาหาสาวจันทร์
โอ
บอกตรงๆ
เอ
้
สิเลยว่าแต่
อแม่นแม่นแม่น
แม่นเฮาก็ถามด้วยความตรงเนาะ
ถามได้
แม่น
พ่อเนาะ
ตรงๆเลยเพราะว่า
แม่น
แม่น
ถ้าบ่เห็นสาวจันทร์ผมก็กลับได้
แม่นแม่น
บ่เป็นหยังก็บ่เสียใจ
อืม
โดยโดยโดย
เพราะว่ามันวาสนาบ่ถึงกันแล้ว
อันนี้เห็นตัวจริงแล้วเป็นจังใด
โดย
โอ้เราใครอยู่แต่เราขึ้นหน่อยก็อันอยู่คลิป
เออ
เอ้า
อยู่คลิปคือไง
อยู่คลิปคือใหญ่
อวบเด้
เอา
เพราะว่าเรา
เพราะว่า
มัน
มีอวบ
ญาติมันเป็นโทรศัพท์เนาะ
แม่นเบิ่งนำโทรศัพท์เด้พ่อ
ตอนไทยไก่มันอาจสิอวบเนาะ
แม่น
พอภาพนี้ใหญ่ขึ้น
แต่ว่ามื้อนี้ก็
แต่ว่าเราก็งามอยู่
โดยมื้อนี้กันทางลุงใหญ่ได้ออกมาเพิ่นก็โทรตามอยู่โทรตามแล้วว่าจะให้
เด้อ
แม่น
พ่อไปหาเฮือนเพิ่นอยู่ เนาะ
แล้ววันนี้ล่ะพ่ออะไรสิกลับเลยบ่หรือว่าสิไปหาทางสาวจันทร์
บ่ว่าสิอันเล่าโทษตามมัน
โดยโดยโดย
ลุงใหญ่ก็ว่าสิไปเด่นน้ำเพิ่นจะเข้าสิไป
โดย
โดย
จ่ายค่าเป็ดค่าไก่แล้วเพิ่นแล้วโอ๊ยมันสิเฮ็ดบ่ได้บ่ได้ยื่นไปนะ
นั่นแหละมื้อนี้ก็ฝนตกเบิดมื้อพี่เนาะ
โดยโดย
จังว่ามันสิเฮ็ดได้บ่ล่ะ
แม่นฝนก็โอ้ย
จังว่า มีแต่เฮา
คันเฮ็ด
จักว่ามากับสายฝนจักพ่อนี่เนาะ
สนใจก็ ไปซื้อนั่นบ่
จัก
ไปซื้อเสื้อกันฝนก่อนพ่อ จังเล่นไป
อืม
มันสิแม่
เพราะว่าบ่เพราะว่าหรือว่าบัตรลูกบัตรแบบบัตรพ่อสิกลับนี่หรือว่าสิกลับให้ลูกไปส่งบ่หรือว่าสิไปนำรถนั่น
ก็ยังว่าตัดใจบ่ถึงกัน
นั่นแหละถ้าว่าสิให้ลูกไปส่งก็ต้องใช้เสื้อกันฝนเนาะสาวแก้ว
แม่น
โอ้ยคันบ่ซั่นก็ซักระวังน้ำทางแล้วบ่ไกลๆอีพ่ออีแม่เอ้ย
<laughs> มันไกล
บ่แบบนั้นเดี๋ยวเราตัดสินใจทีหลังเนาะ
<laughs> มันไกลอยู่เนาะ เออตัวนั้นจังว่ากันเนาะพ่อเนาะ
โดย
ตั้งหลักเป็นชุดเป็นชุดก่อนเนาะ
โดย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 
แม่น เดี๋ยวค่อยตั้งหลักกัน
มันสิมาตั้งหลักรวดเดียวไปมันบ่ได้เลยมัน
แม่นแม่นแม่น
แม
วางอ่นาคตไปไกลๆบ่ได้
น
เพราะว่าตอนนี้เราก็ได้เข้ามาหาพ่อเพิ่นอยู่ที่บ้านพัก
เอ้า เอาไปหยังเพิ่นเครียดให้เมียติเพิ่นเคยไปอยู่ เว้ากันพอเข้าใจ้พอกระสายก็สิกลับเพราะว่า
โอ แม่น
ยังสิมารอบใหม่ยังสิเอารถเรือมาซื้อมาผล
โอ้
พวกกลางรอบสองนี่คิดว่าสิซื้อผลไม้รากไม้มาแนวซื้อแนวกินมานำใส่รถมาอันนี้สิให้ผมซื้อมาจังไดเอาคิดเบิ่งเนาะ
โดย
แม่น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 พ่อ
แม่นบ่ล่ะ
แต่โตก็ยังสิพอแฮ
แต่
แต่มา
งนะยังบ่
โตเอา
ก็ลำบาก
เคยมา
แต่โตยังสิเอาตัวบ่รอดอยู่แนว
แม่น
แต่มาก็ลำบากพอแห้งแล้วเนาะ
แม่น
อืม
ว่าอีกอย่างนี่พ่อนี่บ่เคยมาจักเทื่อบ่
บ่เคยมาเที่ย
โอ
ลาวบ่เคยมาแต่มุกดาหารเคยมา
้
แต่ประเทศไทยนี่
ว่าง่ายแต่ว่าติดต่อกันยังบ่เคยเห็นหน้าเพิ่นนะสาวแก้วเฮาก็ได้
บ่
<laughs> ขนาดไปพ้อกันว่านี่ยังบ่จักกันนะ
อ่ะ แม่นทางลูกพ่อพ่อแล้วเนาะแต่ว่าเฮาก็แบบเฮาบ่ฮู้กันเด้ ถามพ่อเพิ่นอยู่แต่ว่าบ่ฮู้กันก็เลยแบบมันก็ยังยากแหน่ หน่อยหนึงเนาะ
ก็บ่เป็นหยังคำว่าทางมาทางเฮาแล้วเฮาต้องติดตามให้จนไป
แม่น
ก็
รอดปลอดภัยจนไปส่ง
จังว่าก็
แม่น
ว่าดีอยู่เอ้านอนอยู่นี่นอนเล่นอยู่นี่ เบิ่งโทรศัพท์จนหมดแบต
เนาะลูกโทรมามื้อเช้านี่บ่ติดเลยว่ะ
บ่ติดแล้วมันหมดแบตออกไปซื้อตากฝนไปซื้อปั๊มน้ำมันพุ่นน่ะ
แม่น โอ
มาถามอีนางอยู่นี่ที่รับความสะอาดนั่น
้
มีหม้องร้านขายของบ่ล่ะซั่นดอก มีอยู่พ่อพุ่นน่ะพู้นอยู่ปั๊มน้ำมันว่าซั่น
โดย
ปั๊มมันอยู่ไกลบ่แล้วไกลเติบอยู่ว่าซั่นว่า เติบ
บัดไปแล้วคนละภาคแม่นบ่
ครับ
เออทางเล่น
ก็เลย
แม่น
สิไปซื้อปั๊มนั้นจังซั่นดอกบาดนี้
แต่พอลูกว่าเอาเป็นหยังเด้คือมาปิดเครื่องหนีบัดนี้ว่าซั่น
บึ้ม ปิดจังไดมัน สิเฮ็ดสิโทรหาผู้เจ้าสองเที่ยโทรบ่ได้
อ๋อ
ตั้งใจโทรอยู่ว่าเป็นจังไดน้อ
บัดลูกโทรบัดบ่ติดอีก
คือมีน้อยสอยแหลมซะนะจับบัดนี้เฮาบ่รับร้อยเลย
อ๋อ
บ่สามารถที่ติดต่อได้พุ่นนะ
<laughs>
มื้อคืนนี่ ว่าเป็นผู้ใดมาเคาะประตู อันพวกแม่ยิงนะ
โดย
อันมาเคาะประตูอัน เอาเด็กบ่พะนะเอาคนบ่พะนะเอาสาวบ่พะนะ
อ๋อ โดย
คนเมียข่อยสิมาอยู่สิดอกมาเอาดอกเจ้า
<laughs>
เพิ่นว่าไปซื้อของอยู่ซั่นดอก
เอ้ย
ผู้สาวมาหาเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อุตส่าห์มาหาฮอดห้องพี่น้องเอ้ย
เห็นนั่น
หนุ่มไทยเฮา
เป็นตา
โอ้สนีแดงนะพี่น้องเอ้ย
เป็นตามีเงินเนี่ยพะนะ
เออ โดยโดยโดย
เว้าแหม เมื่อมื้ออื่นแต่เงินซั่นดอกอย่าแต่ตายป่าเลยซั่นดอก
หนุ่มไทยใจเกินร้อยบุกมาถึงอัน
เป็น
บุกมาถึง
อีหลีแล้ว
ลาว
ลาว
มาคนเดียวอีก
มาคนเดียวอยู่
โอ้
เออ
ถือว่าใจสุดๆเพิ่นกันเนาะ
โดยโดยโดย
อ่าเถอะ
บ่ได้ถามผู้ใดดอกคันสิมาไปไสคือกัน
อืม
อืม
แต่สมัยก่อนนี่สิเสียว่าเดี๋ยวนี้ถ่ายคลิปถึงบ่
โดยโดย
ไปเปิดบริษัทกรุงเทพเนาะ เขามาเหมารถขึ้นป้ายไว้หน้าบ้านรับจ้างทั่วไป
โดย
ตีหนึ่งตีสองเนี่ยเขามาเหมารถผู้ละคนก็พอเขาตายอยู่ต่างจังหวัดจังซี่นะ
โดย
ขึ้นป้ายรถเลย คันมันไปแปลกๆนี่สิบ่ให้เมียไปนำเด้
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าผมตายคือตายผู้เดียว
เอ้า
โดย
ถ้าเข้าไปปล้นไปฆ่านะ ตายผู้เดียวเมียสิบ่ให้ไปเมียสิแต่งตัวขึ้นรถนี่สิบอกเลยอยู่ว่าแกบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องเลย
แบบ
อ๋อ
แบบนิสัยแบบเสียสละแล้วนะแบบนี้เนาะ
ครับแบบเสียสละ
แม่นเสียสละเลยเนาะ
อ๋อเสียสละผู้เดียวเลย
คือ ถ้าผมตายมันยั่งผู้หนึงว่าเถาะ เดี๋ยวนี้เชียงตอกกระดุมพวกจักรพวกหยังเต็มเฮียนเลยขายไป10กว่าตัวแล้วขึ้นป้ายขึ้นยี่ห้อมีเต็มเฮียนถ้าไปเลยไปเบิ่ง
อ๋อ โดยโดยโดย
ตอกกระดุมตอกเป็กตอกหยังเนี่ยตอกยี่ห้อขึ้นยี่ห้อจักรนี่หยังหลายตัวยังเหลือหลายตัวขายไปหมด แล้วที่ไปเปิดบริษัทกรุงเทพ
โดย
แต่ว่าเอาจริงๆนี่ พ่อนี่เคยมีเมียแล้วแต่เมียไปไสตอนนี้ ปะกันหรือว่าเสีย
บ่ไปปากันเสียเด้เลาเสียเด้
เมียเพิ่นเสีย้
เสียโอ
ปาบ่ได้ดอกเมียโดซื่อๆ
โดยโดย
แม่น
นี่ดอกบ่เคยปาเมียเด้
แม่น
แม่นๆ
นอกจากไปจากกันเนาะ
แต่ว่าเรื่อง
จากกันไปคนละโลก
บ่เรื่อง คันเว้าเรื่องจริงนี่เรื่องมีน้อยมีเล็กมีอยู่แต่ว่าผมว่าปาบ่ได้เมีย
โด โดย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 
เว้าตรงๆเลย
อืม
โดย
ก็คือว่ามาหาสาวจันนี่ก็คือว่ายังไม่เห็นตัวจริง
เอออยากมาเห็นตัวจริงอยากมาคุยเห็นเราเว้านุ่มๆดีนะ
โอ
ผ้มสิการผมเอาเว้ากับเพิ่นนี่ผมสิเบิ่งนิสัยนำ
โดย
บุคลิกนำ บ่แม่นสิ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บคุยกันมั่วๆไปเลยบ่ได้เดะ
โดย
คนระดับนี้เรามันต้องหาวิธีการว่าเพิ่นนี่เป็นคนส่ำใด เป็นคนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่บ่เป็น
โดย
ตะครูเป็นคู่ชีพคู่ชีวิตได้บ่จั่งซี้ล่ะ
โดย
ถ้าผมขนาดนี้แล้วผมสิไปเอาซ้ำสองซ้ำสามบ่ได้อีกเดะ
แม่น
มีแต่สิเข้าโลงอย่างเดียวเดะ ใหญ่ขนาดไหนก็ไปขับโลงเด้
<laughs> แม
จบลงด้ว่ยเชิงตะกอนล่ะ
นแม่น
แม่น แต่ว่าเอาที่นี่มาเห็นตัวจริงแล้วคือว่ารับได้
ใช้ได้อยู่
โอ
แต่ว่าผมหมายไว้4-5คนปัจจุบันประเทศเฮานี่
้ บ่
โดย
ผมเห็น
โอ
โอ
ผมมี
้
้
4-5 คนอยู่
แต่ว่ายังบ่ได้เห็นตัวจริงค่ะก็เห็นตัวจริงแต่สาวจันนี่
เห็นตัวจริงสาวจันทร์
อ๋อ
แต่ว่าคันสาวจันทร์รับผมบ่ได้ผมก็สิถอยหลังไปทางอื่นซะเด้
โด
อ๋อ
โครงการแต่ว่าผมสิไปตั้งหลักบ้านแต่ก่อนจั่งสิกลับมาใหม่
โดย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 
อันนี้ อันเรื่องนี้ก็พอต้องเอาเบอร์นำสาวจันกลับไปคุยกันอีกทีเนาะ
เอาแล้ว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 
โดยเอาแล้วเรียบร้อย
เราขอเราเอาให้แล้ว
โอ
เออ
เราเขียน
้
เรียบร้อย
ให้เลย
สงสัยหากเมื่อคืนนี้ยังบ่ได้คุยกันบ่
ก็คุยส่ำเห็นนั่นล่ะ
โอ้คุยบ่แบบว่าโทรโทรศัพท์แบบนี้นะ
แบบว่าในโทรศัพท์บ่ทันได้คุย
บ่
ถ้าได้โทรเพิ่นเอาเบอร์แม่นก่อน
โอ้ ใจเย็นๆมาคุยอยู่พุ่นเนาะ
คือจั่งซี้เนาะล่ะพ่อนี่บ่แม่นคนสิไป จู้จี้จุกจิกโทรศัพท์ไวๆเห็นโทรดู๋บ่โทรแล้วเห็นเว้าโดนบ่ย้านรำคาญ
แม่น บ่
แม่น
เอาแต่เนื้อๆมันแล้วก็เราก็
แม่น
จบกัน
โดยโดยโดย
บ่แม่นสิเว้าเล่นเว้าหัวไปตลกตะแลงไป
แม่น
คันเราเว้าจริงจังถ้าเรามีบทตลกเราก็ตลกอยู่
โดยโดย
เว้าให้หัวหมดมื้อก็ได้
โดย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 เอาแต่ว่าเราเจาะลึกเอาแต่ความจริงโลดเนาะ
แม่น
เออเอาแต่ความจริงมาคือจั่งโทรกับนางนี่ล่ะ
โดย
กับสาวนี่ล่ะว่าจั่งซั้นเดะพ่อสิไปจั่งซั้นจั่งซี้เด้อล่ะว่าซั้นก็มาเลยจ้ามาเลยก็
ก็แม่นเลยพี่น้องเนาะพ่อก็มาก็มาเลย
แม่น
มาเลย
มาอย่างเดียวโอ้ คิดว่าเพิ่นบ่แบบว่าเพิ่นเว้าก็เฮาก็บ่ได้เว้ากันถึงเนาะพ่อเนาะ
บ่เว้ากันโดนเว้าแค่ 3-4คำเด้แค่3-4 คำ
บ่ได้เว้ากันโดน แม่นเพิ่นเว้าแค่ว่า
ถามเลย
ทางพ่อนี่สิเมื่อดินเที่ยวประเทศลาวทางจะแกว่าเออมาได้ว่ะบ่เป็นหยังสิเมื่อถามสาวจันทร์ได้เด้อเพิ่นน่ะโดยโดยก็
โดย
มื้อนั้น
ตัดกันไป
มื้อก่อนสิมา3มื้อถามว่า
แม่น
เลาว่าไอ้เดี๋ยวเพิ่นสิรับบ่สิไปถามเพิ่นเบิ่งก่อนพะนะ
โดย
บัดนี้3มื้อเลยโทรมาว่าไหนเพิ่นสิผมไปบ่เพิ่นสิรับบ่ล่ะซั่นดอก รับอยู่พะนะเลาเว้าล่ะ
โดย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 
คันรับอยู่สิไปเด้ซั่นดอก ไปมามาเลยมาเลยมาเลยว่าซั่นเสียงเว้าทั้งผัวทั้งเมียนั่นล่ะมาเลยมาเลยเอา
อ้าว
ไปซั่นดอก
แม่น
มึงเรื่องมันหนักนิ้วมือเจ้าดิไปบ่ไป
ถ้าจะมาก็
มาบัดมาฮอดแล้วนี่พ่อไปเข้าไปหาอาจารย์เพิ่นมีท่าทีแบบใดความรู้สึกของพ่อน่ะ
ไปบ่ไปไปบ่ โอ้เพิ่นนิสัยดีมารยาทดีอยู่
โด
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้อยู่ดอก
อ๋อ
โดยโดยโดยเพิ่น
บ่กะลิกกะไหลว่าเขาคำว่ากะลิกกะไหลมันบ้านเฮารู้จักบ่ล่ะบ่ล่ะ
โดย
กะลอกกะแลกอีหยังเนี่ยเออกะ
กระดิกกระแดก
ดีก็ได้เออ
ลิกกะไหล
แม่นแปลว่าเพิ่นก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้เป็นแต่เป็น
แม่น
ครูได้ว่าซั่นคันเว้าเรื่องแต่แม่นเพิ่นบ่เอาข่อย
โดยโดย โดยโดย
เป็นหยังจังมาพี่ บ่ฮู้จักเจ้าของคือกันว่าเป็นหยังจังมาพี่ตอบเจ้าของบ่ได้คือกัน
ยังบ่ฮู้เลย
บ่ฮู้ว่ามาเฮ็ดได้จังได
โอ้
จักสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้องลุ้นไปก่อนหรือว่าเนื้อคู่เพิ่นบ่
แม่น
แต่ว่าบ่ฮู้ตอบว่าเอ้าคือมาหยังผู้หญิงก็บ่อึดบ่อยากคนระดับพ่อนี่บ่อึดได้เว้าซื่อจังซี่ล่ะ
แม่นๆๆๆ
แม่น
แต่ว่าไปเอามาพี่ได้จังได นอนคิดเมื่อคืนน่ะ
<laughs>
ตลบหนึ่งตลบหลังแล้วมาคิดว่าหาพระเจ้าอยู่ว่าเพิ่นคือดีแท้
มาด้วยความฮักโอ้ย
ก็แม่นอยู่
อา
นี่แหละเพิ่นว่ารักข้ามโขง
อา
มาที่แรกบ่ว่ามาด้วยความรักดอก มาด้วยความอยากพิสูจน์อยากรู้จัก
โอ
อ๋อ้
โดย
พอมาฮอดหันตึ๊บเลยอ้าวกูรักแล้วซั่น
อา
โอ้
อ้าวเขายังบอกว่าหัวใจข้อยแขนมันต้นมีเฮียนเจ้าอยู่เรื่องนี้บอก
มา <laughs>
<laughs> เออ
แปลว่าที่แรกนะพ่อก็คิดว่าสิมาเบิ่งมาพิสูจน์
ครับมาเบิ่งมา
แต่ว่าพอมาเห็นชาวจันทร์ปุ๊บ รักปั๊บเลย
ชื่อจุดเขาในหัวใจเลยว่ะ
<laughs>
<laughs>
เออ ทางเฮาก็ต้อนรับเพิ่นด้วยความรักคือกันเนาะสาวแก้วเนาะ
แม่น
ต้อนรับเพิ่นด้วยความรัก
โอ้ยมันไปได้บ่ล่ะเนี่ยฮะ
จังว่านั่นแหละมื้อนี้โอ้ยพี่น้องฝนตก
พี่น้องเอ้ยตอนนี้กับฝนก็แห้งแห้งผู้พี่น้อง
เนาะ
บรรยากาศฝนตก โอ้ยมื้อนี้ว่าสิพา FC เพิ่นเข้าไปหาบ้านสาวจันทร์อีกพี่น้องแต่ก็ยังบ่ฮู้ว่า สิเข้าไปได้หรือบ่ตอนนี้ฝนก็ตกแห้งแห้งเนาะ โอ้ย สิเข้าไปได้อยู่บ่เนาะรอฝนเซาก่อนเนาะพ่อเนาะ โดย
มันสิเศร้าวันละมื้อนี่พายุเข้าเด้
ก็อาจสิเซาอยู่ แต่ว่าประมาณก็สิโดนเติบ
ว่าเฮียนเราก็บ่ถมมันจังได๋พากันอยู่ได้
แม่น
ฝนตกสิมันสิบ่หนักมาสายฝนนี่ล่ะตกมา
พ่อได้มากับสายฝนเพราะว่าฝนเพิ่งตกว่าเมื่อวานนี่
ตกมาจากเมืองไทยตกมาเลยตกมาเรื่อย
อ๋อ สมพรแน่พ่อเอาสายฝนมานำ
จังว่าตกมาทุกตก่ตกตกทุกท่าน
<laughs> แม น เว้าหยอกเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยแท้กะยามฟ้ายามฝนพี่น้องเอ้ยไปสิได้เอาฝนมา
มันก็ธรรมดาแหละยามฝนตกมันก็ตกเล่ย
แม น ตอนนี้กับฝนก็แห้งแห้งพี่น้องเอ้ยพู อู้ ฟ้าฝนหยังคือมาตกแฮงแท้พี่น้อง ก็คือว่าเพิ่นมาหาสาวจันนี่ก็ โอ้ ทีแรกก็บ่ได้ว่าตั้งใจว่าสิมาหาแบบว่าความมักความฮักเนาะพ่อเนาะ ทีแรกเนาะ
มาเห็นแล้วอยากมาเห็น อยากมาหยัง อยากมาเล่นนำมันล่ะ
แบบทีแรกก็อยากมาเห็นแบบว่ามาลืมมาคุยมาคอยกันเนาะ
แม่น
โอ้ บัดพอมาเห็นสาวจันก็ โอ้ บัดนี้
เคยเห็นกัน เคยเห็นหนุ่มไทยมาหลายคนน่ะ เพิ่นว่าบางคนก็บ่าวลาวสิบ่มักเลยแม่นบ่
โอ้
บ่รัก ผมเห็นในคลิปนี่ เราต้องการแต่บ่าวไทยว่าซั่นว่า
โอ้
พวกกะเฒ่าไทยกูไปตัวจะบอก
<laughs> ทางพ่อมันก็ โอ้ หนุ่มไทยแล้วนี่เนาะ
คันบ่มัก กูก็บ่ขาดทุนเด้ล่ะ กูกลับบ้านได้ซั่นล่ะ
แม่น
อยู่ในใจเด้ล่ะ
โอ้ พี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกแฮงแฮงเนาะ กะซั่นเฮาก็สิได้รับมาลาทางพ่อเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางลูกก็สิได้ขอจบคลิปลงเนาะพ่อเนาะ โลย สบายดีเด้อ โดย ก็สิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิมาทักทายสบายดีทางพ่อเพิ่น ก็ว่าสิพาพ่อเพิ่นนี่เมือหาทางสาวจันเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่บ่ฮู้ว่าสิได้เมือหรือบ่ เพราะว่าฝนก็ตกแฮงๆ โดย ตอนนี้ก็คือพี่น้องเห็นฝนตกแฮงพี่น้อง กะซั่นทางเฮาก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะ ก็พ้อกันในคลิปต่อไปพี่น้อง คลิปว่าทางสาวแก้วนี่สิพาหนุ่มไทยเมือฮอดเฮือนสาวจันหรือบ่ โดย สำหรับคลิปนี้สาวแก้วขอกล่าวคำว่าสบายดี